สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวต้นไม้กันค่ะ
ต้นอะไรคะลูก
ต้นมัลเบอร์รี่ค่ะ
เป็นยังไงคะพ่อจะทำอะไรคะต้นเนี้ย
ทำบอนไซค่ะ แต่ตัดออกไปครึ่งหนึ่งไปทำบอนไซนะคะ
อืมพอเราตัดตรงนี้ออกรอให้กิ่งตัวนี้มันใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็จะทำเป็นกิ่งเป็นกิ่งบอนไซเนาะ เดี๋ยวดูดูตามันดูตามัน ตามันใหญ่พ่อชอบแบบตาแบบตาแบบนี้สวยมาก เนี่ย เดี๋ยวพอ
นี่แล้วก็จะมีรูใหญ่ๆตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่เดี๋ยวพอกิ่งนี้ใหญ่พอพอกิ่งนี้ใหญ่เนี่ย เนี่ย พ่อก็จะเริ่มเอาลงกระถางละ เดี๋ยวเราเลี้ยงกิ่งนี้ให้มันใหญ่ก่อน พอมันใหญ่ก็จะเอาลงกระถาง ดูตาดูตา
นี่ค่ะตาตา
อืมพ่อชอบตรงนี้แหละ
นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะ
อืมมันมีเสน่ห์
มันเป็นรู
ใช่เป็นลายไม้ อืม เดี๋ยวถ้าเราใส่กระถางนี่สวยแน่นอน ลบเลยค่ะ ตึง
อันนี้เหมือนลาน
ครับนี่ก็เป็นอีก หนึ่งต้นมัลเบอร์รี่นะครับที่จะเตรียมทำบอนไซ เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวก็จะตัดเขียงกันนะฮะ พอตัดเขียงก็รอให้แตกยอดเลี้ยงเลี้ยงกิ่ง เลี้ยงกิ่งให้มันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอานำลงกระถาง เดี๋ยว มาดูกันนะครับ นี่ นี่ลำต้นใหญ่ๆก็อีกตอหนึ่งนะครับ ที่เราเอาลงดินไว้ถ้าเอาลงดินมันก็จะลำต้นใหญ่เร็วใช่ไหมลูก อืมลำต้นใหญ่พอเลี้ยงกิ่งให้มันใหญ่ๆเท่าใกล้เคียงกันแล้วค่อยเอาลงกระถาง มันก็จะดูสวย มีมูลค่า นี่ รอ รอให้มันใหญ่สักนิด นี่ครับ สำหรับคนที่รักต้นไม้เนาะก็จะชอบการปลูกต้นไม้ ต้นมัลเบอรี่ เป็นไม้โตเร็วนะครับ ออกลูกได้ด้วย กิน กินผลได้ด้วย อืม ก็มาอีกต้นนึง ต้นนี้ก็เลี้ยงไว้เหมือนกัน นี่มาตอใหญ่ อันนี้ก็ตอใหญ่ก็เลี้ยงไว้ เดี๋ยวค่อยตัดกิ่งกัน ตัดแต่งกิ่งกัน เดี๋ยวช่วยกัน
อันนี้พ่อใส่อะไรลงเนี่ย
อืม อะไรนะคะ
อันนี้พ่อใส่อะไรลง
อืม
อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ก็ต้นมะขาม
พ่ออันนี้คืออะไรเนี่ยดาบเหรอ
ใช่ กระถางเราก็ทำเอง ทำสวยๆทำเอง หล่อปูนทำเอง
อะจุยหัก
ครับ อ่ะ สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างลูก
อืม
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะ
ติดตามช่อง
Sunday Sunday ค่ะ
อ้าว สนใจหน่อยสิคะลูก
แล้ว แล้วก็จะมีช่องกุญแจซันชาแนลด้วยนะคะ
<laughs> แล้วเอาช่องนี้ให้มันรอดก่อนไหมลูก โอเค บ๊ายบาย
ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามนะคะ
ช่องอะไรคะ
ช่อง Sunday Sunday ค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ
ทำ
กดอะไรบ้าง
กดกระดิ่งกิ๊งๆแล้วก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ
บ๊ายบาย